Food for the soul.
สำหรับ Food for the Soul ใน อี พี นี้จะถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับ ซึ่งผมมีความตั้งใจอยากจะพูดถึงอาหารพื้นถิ่นที่ผมมีความผูกพัน เนื่องมาจากว่าทางฝั่งคุณแม่ของผมนั้นเกิดที่ภาคเหนือนะฮะ ในจังหวัดเชียงราย แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมบ้านเกิดของคุณแม่ที่เชียงราย ก็จะได้มีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสอาหารเหนือแต๊ๆนะครับ ที่ เอ่อแม่บ้านไปซื้อมาจากตลาดสดของเทศบาลเมืองเชียงราย ซึ่งผมถือว่าเป็นตลาดที่อยู่ในใจของผมในเรื่องของความเป็นพื้นถิ่น ในเรื่องของการรักษาขนบประเพณีวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านในเชียงราย ซึ่งนำผลผลิตของเขาเองเนี่ยมาวางขายนะครับ ริมทางเดิน แล้วก็เรามีความรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปเดินในตลาดนี้ตอนในช่วงเย็นๆทุกเช้าแม่บ้านก็จะซื้ออาหารเหนือนะครับ เป็นสำรับที่หากินไม่ได้ในกรุงเทพนำมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วก็เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็พร้อมที่จะกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ อันนั้นคือความรู้สึกผูกพัน ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันเลยจริงๆนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมมีความรู้สึกผูกพันอีกอย่างหนึ่งคือเป็นความทรงจำที่ยังไม่เคยลืมก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครอบครัวเรา เอ่อ ขึ้น คือขับนั่งรถทัวร์ไปเชียงใหม่นะครับ จากเชียงใหม่ก็ต่อรถไปผ่านอำเภอฝาง ไปอยู่ที่อำเภอท่าตอน และจากท่าตอนเนี่ยเราล่องแพนะฮะ ล่องแพบนแม่น้ำกกนะครับ เพื่อที่จะไปยังไปยังเชียงราย แล้วก็แต่ในช่วงระยะเวลาของการเดินทางก็ต้องมีการพักค้างคืน เอ่อ ที่ฝั่งของแม่น้ำกกนะครับ นอนบนแพนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นเราก็ล่องแพ แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็มาถึงจังหวัดเชียงรายก็ขึ้นจากแพที่นั่น ผมจำได้ถึงความสงบ แล้วก็เสียงของธรรมชาติอยู่บนกระแสน้ำที่เราพักผ่อน ไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงของธรรมชาติ ความสงบเกิดขึ้น และในขณะนั้นเราก็นำเอากับข้าวที่เป็นอาหารเมืองนะครับ มานั่งล้อมวงกินกันด้วยความอร่อยอร่อย และเรามีความรู้สึกว่าอันนั้นแหละคือใช่เลยสำหรับ เอ่อ ความรู้สึกแบบนั้น ซึ่งผมก็จะนำมาสู่ชื่อของ อี พี นี้นะครับ เลยจะให้ชื่อใน พอดแคสต์ Food for the Soul อี พี นี้ว่าอาหารเหนือริมน้ำแดนสงบ พูดถึงอาหารเหนือ ผมก็ต้องเอ่ยปากว่าเป็นคนที่สรรหาที่จะไปหาร้านอาหาร ล้านนาหรืออาหารเมืองดีๆกินนะครับ ซึ่งในกรุงเทพนี่หาค่อนข้างจะยาก แต่ว่าผมได้ไปเจอร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านขายอาหารเหนือ และอาหารเชียงตุงนะฮะ วันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นช่วงที่ ตะเวนหาแล้วก็ได้ไปเจอ ร้านนี้อยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ขับรถจากออฟฟิศผมผ่าน แยกอโศกเพชรบุรี ตรงผ่านแยก รัชดานะครับ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับเลี้ยวขวา นะครับก็ไปถึงซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้าเมื่อเข้าซอยมาแล้วสังเกตร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ ร้านนี้ขายอาหารเหนือและอาหารเชียงตุง แต่ว่าอยากจะพูดว่าอาหารเชียงตุงกับอาหารเหนือเกี่ยวข้องกันยังไง งั้นผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับในอดีตพ่อค้าทางภาคเหนือนิยมใช้เส้นทางการเดินทางนะฮะเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงราย จากเชียงรายปุ๊บไปถึงชายแดนนะครับแม่สาย แล้วก็ข้ามชายแดนผ่านเข้าไปยังเชียงตุงซึ่งอยู่ในประเทศเมียนมานะครับอันนี้เป็นเส้นทางในการค้าขาย บางทีเนี่ยก็เลยเดินทางยาวไปถึงยูนานหรืออาจจะถึงสิบสองปันนาเลยก็ได้ เลยมีการผสมผสานวัฒนธรรมการกินอาหารของท้องถิ่นต่างๆเข้าด้วยกัน จนมีการปรับเปลี่ยนวัตถุดิบหลายอย่างให้เข้ากับยุคสมัย นะครับเพราะนั้นเนี่ยร้านนี้เป็นร้านที่ผมไป กินอาหารเมืองแล้วชอบที่สุด ความว่าชอบตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าร้านหรูหราอะไรแต่เหมือนเป็น ร้านอาหารสองคูหาห้องแถวนะฮะ แล้วก็เมื่อเข้าไปเนี่ยก็จะมีตู้กับข้าวแล้วก็จะมีโต๊ะวางนะครับแล้วก็จะมีอาหารเหนือที่มีความหลากหลายมากกว่าสี่สิบเมนูอยู่ในกระบะสังกะกระบะสังกะสีอะนะฮะเหมือนข้าวแกงอะแหละนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกตักทานได้ตามสบายแล้วก็ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน ใบบัว นะครับร้านนี้ก็ยังใช้สูตรอาหารทั้งอาหารเหนือและอาหารเชียงตุงดั้งเดิมอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ร้านนี้เป็นร้านอาหาร เชียงตุงที่เปิดมาแล้วกว่าสามสิบปี นะฮะอยู่บนถนนรัชดาที่จอดหาค่อนข้างยากนิดนึงต้องอาศัยโชคหรือว่าคุณจะเลยไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ ทางซ้ายจะมีเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ถ้าเข้าไปจอดตรงนั้นก็ได้ วันนั้นที่ไปเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้รู้ทำความรู้จักกับเจ้าของร้านชื่อว่าพี่ออนนะครับหรือเรียกว่าคุณออนนะครับเป็นชาวไทยเขิน มาจากเมืองเชียงตุงนะครับแต่ว่าย้ายลงมาอยู่ที่แม่สายที่เชียงรายนั่นแหละ เอ่อคุณออนเล่าว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ย เนื่องมาจากว่าเป็นคนเชียงตุง สูตรอาหารจึงมีความเป็นเชียงตุงอยู่มาก วัตถุดิบต่างๆก็นำเข้ามาจากเชียงตุงนะครับ โดยผ่านญาติของ เอ่อคุณออนนั่นแหละที่อยู่ที่แม่สายนั่นเอง คุณออนเล่าว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณถ้าใครคิดจะไปรับประทานนะฮะต้องไปเร็วเพราะว่าอาหารจะหมดไวมาก โดยเฉพาะอาหารโปรดของผมที่ชื่อว่าอุ๊บไก่ อันนี้เป็น เป็นลักษณะของแกงไก่ที่เคี่ยวจนเนื้อไก่เปื่อยนะครับ เอ่อคุณออนได้แนะนำบอกว่าคุณบอยให้กินอาหารเนี่ยกินอุ๊บไก่เนี่ยคู่กับข้าวเหลืองนะครับ ข้าวเหลืองนี่คือข้าวเหนียวที่นึ่งกับชาดอกกุดนะฮะ ดอกกุดนี่ก็คือเป็นลักษณะของดอกไม้ป่าคล้ายๆกับดอกราชาวดี อันนี้เนี่ยต้องนำเข้าจากเชียงตุงเท่านั้น ซึ่งในประเทศไทยไม่มีนะฮะ เมื่อนำมานึ่งกับข้าวเหนียวแล้วเนี่ยจะได้ข้าวเหนียวสีเหลืองสวย แล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆ ที่มาจากดอกกุดนั่นเอง คุณออนก็เล่านะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ย เอ่อที่นี่เนี่ยจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เมนูเลยนะครับ แล้วก็ ผมผมไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เมื่อไปถึงถ้าไปเห็นที่ร้านด้วยตัวเองเนี่ย คุณจะเชื่อแล้วว่ามันมี สี่สิบ เมนูจริงๆ แล้วเป็นอาหารเหนือที่คุณจะไม่ได้เห็น ที่ไหนทั่วๆไปนะครับ โดยปกตินี่ถ้านึกถึงอาหารเหนือก็จะนึกถึงน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนะครับ หรือว่า ลาบหมูอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ที่นี่เนี่ยมีเมนูเยอะกว่านั้น ซึ่งผมก็จะ ไล่เรียงให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง วันนั้นที่ไป กินนะครับ ร้านใบบัวเนี่ยผมสั่งอาหารเหนือที่หาทานได้ยาก เขาเรียกว่าข้าวซอยน้อยนะฮะ เราคุ้นชินกับข้าวซอยปกติธรรมดา แต่ว่าอันนี้คุณออนบอกว่าเฮ้ยลองชิมข้าวซอยน้อยแล้วคุณจะติดใจนะครับ ร้านใบบัวมีข้าวซอยน้อยแบบธรรมดาและแบบทรงเครื่องนะครับ ผมเลือกกินแบบธรรมดา อันนี้เนี่ยทำการสดๆหน้าร้านเลยนะครับ คือมีมีหาบ โต๊ะวางเอาไว้เลย แล้วก็คน ที่ปรุงอาหารเนี่ยก็คนที่ปรุงข้าวซอยนี่ก็นั่งตรงหาบนั่นเลย ปรุงกันสดๆหน้าร้านวิธีทำก็คือนำแป้งผสมน้ำใส่ถาด จุ่มถาดลงในหม้อน้ำร้อน นะไม่กี่นาทีแป้งก็สุกนะครับ ตลบแป้งพับไปพับมาจนเป็นสามเหลี่ยม เนื้อแป้งสัมผัสนะครับ มีความหยุ่นนิ่ม ลองเอาตะเกียบจิ้มๆดูนะฮะ กินกับน้ำจิ้มรสเผ็ด โอ้อร่อยจริงๆ แล้วผมมีความรู้สึกว่าหากินยาก แต่กินครั้งเดียวนี่ติดใจ แล้วต้องกลับไปอีกนะครับ แต่ถ้าใครสั่งข้าวข้าวซอยน้อยทรงเครื่องนะฮะ คุณผู้ฟังก็สามารถเลือกใส่เครื่องเพิ่มเติมได้ทั้งหมูสับผักต่างๆ มีไส้กรอกปูอัดไข่อะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ถ้าให้เป็นพื้นเมืองจริงๆก็กินกินข้าวซอยน้อยแบบธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่ผมโปรดชอบมากๆ ต่อไปเป็นน้ำเงี้ยวนะฮะ หลายคนก็คงรู้จักกับขนมจีนน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนะครับ แต่ ผมต้องบอกว่าน้ำเงี้ยวของร้านใบบัว คือมีความ มีกลิ่นอายของความเป็นเหนือเนี่ยถูกใจผมมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็น เครื่องปรุง นะครับวัตถุดิบหมูสับเอยซี่โครงเอยถูกเคี่ยวจนเปื่อยสุดๆน้ำซุปกระดูกหมูหอมถั่วเน่ากำลังดีแล้วก็ยิ่งบีบมะนาวใส่แล้ว ยิ่งมีความฟินนะฮะ ถัดมาเป็นเมนู ที่ผมได้ไปลองเป็นเป็นข้าวซอยปกติธรรมดานะครับ ข้าวซอยไก่ เส้นหมี่เหนียวเส้นหมี่เหนียวนุ่มกำลังดีนะฮะน่องไก่เนื้อนุ่มชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะฮะราดน้ำซุปหอมเครื่องเทศ หวานน้อยไม่หวานมากกะทิไม่มันจนเกินไปรสชาติเผ็ดกำลังดี ผมกินกับผักกาดห่อซึ่งเป็นผักดองนะครับ แบบจีนยูนานรสหวานสดชื่นมีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดแล้วก็โรยหน้าด้วยหมี่กรอบ ถัดมาเป็นเมนูที่หากินยากๆนะครับผมคิดว่ามีร้านนี้ร้านเดียวในกรุงเทพที่ทำอาหารเหนือพิเศษอย่างนี้ก็คือ เอ่อยำข้าวแรมฟืนหรือในภาษาคนเมืองเขาเรียกว่ายำข้าวฟืน สำหรับ เราเนี่ยปกติถ้าไม่ไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะก็ไม่สามารถจะไปหาข้าวฟืนกินจากที่ไหนแต่ร้านมีร้านนี้มีให้กินนะครับ เป็นลักษณะอาหารถิ่นของชาวไทยลื้อนะครับไทยเขินและไทยใหญ่ที่แพร่หลายมาจนถึงภาคเหนือของไทยและกลายเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวเชียงรายนะครับโดยที่โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สาย ทางร้านใบบัวนี่ใช้ ใช้แป้งข้าวเจ้ามาทำเป็นข้าวฟืนสีขาวนะครับ มีกลิ่นควันไฟหอมอ่อนๆแล้วนวด นะครับข้าวจนนวลนวลข้าวฟืนสีเหลือง นั้นเกิดจากการที่คั่วแป้งถั่ว นะครับรสชาติเข้มข้นนะครับจะทำให้เกิดความหอมบางสูตรใช้ถั่วเหลืองและข้าวโพดมาทำ ส่วนข้าวฟืนสีม่วงอ่อนๆหรือสีเทานะฮะทำมาจากถั่วลิสงนะครับซึ่งมีความหอมถั่วมากแล้วก็มีรสมันของถั่วนั่นเอง ผมได้มีโอกาสชิมข้าวฟืนนะครับแล้วก็ได้เห็นลักษณะของมันจริงๆก็ที่ร้านเนี่ยเพราะว่าไม่เคยได้มีโอกาสเห็นถึงแม้จะไปเชียงรายนะฮะ ข้าวฟืนจะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายเยลลี่ ซึ่งปกติสามารถหั่นแล้วจิ้มน้ำจิ้มกินได้เลย แต่วันนั้นเนี่ยผมสั่งยำข้าวฟืน เอ่อคุณออนก็เลยนำมายำใส่พริกถั่วมีงา มีน้ำส้มสายชู นะครับ แล้วก็มีมีน้ำปรุงอันนึงที่ภาษาเหนือเขาเรียกว่าน้ำสู่ซึ่งเป็นน้ำหมักจากผลไม้ น้ำมะเขือเทศถั่วเน่า รสชาติอร่อยล้ำเต็มปากเต็มคำสุดๆพอกินไปได้สักพักหนึ่งนะครับ คุณออนก็นำข้าวฟืนใส่ถั่วลิสงทอดมาให้ชิม มีความ โหผมไม่ไม่รู้เรียกว่าจะพูดว่ายังไงข้าวฟืนทอดร้อนๆจิ้มน้ำจิ้มถั่ว อร่อยจริงๆจานนี้เป็นเมนูใหม่นะหาทานไม่ได้จากที่ไหนเพราะแม้แต่ร้านที่แม่สายส่วนใหญ่ก็จะใช้ข้าวฟืนแบบทั่วไปสีเหลือง นำมาทอดถ้าบรรยากาศความอร่อย จริงๆเนี่ย เอามาบรรยายนะผมผมผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึง เฟรนช์ฟรายทอดสดๆนะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเฟรนช์ฟรายลองกินอันนี้ดู แล้วนึกถึงความคุ้มนึกถึงเรื่องของสุขภาพ อันนี้แหละคือคำจำกัดความของคำว่าข้าวฟืนทอดจานนี้นะครับ ถ้าเทียบกับเฟรนช์ฟราย คุณภาพทางสุขภาพดีกว่าเยอะนะฮะ ส่วนเมนูอื่นๆที่ร้าน ใบบัวทำได้ดีมากๆแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเช่นน้ำพริกอ่องนะครับรสชาติแบบเหนือแบบ original ไม่หวานเหมือนร้านทั่วไปในกรุงเทพกินคู่กับผักสดอร่อยมากแล้วก็มีเรื่องมีเมนูลาบหมู รสชาติเผ็ดเค็มเข้มข้นหอมพริกลาบชัดเจนนะฮะ เข้าปากทีกลิ่นพริกแห้งมะแขว่นเม็ดผักชีและพริกไทยดำฟุ้งขึ้นจมูก อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นจานที่เผ็ดร้อนเครื่องเทศแต่กินกับข้าวเหนียวแล้ว ผมหยุดไม่ได้นะครับวันนั้นจำได้ว่า สั่งข้าวเหนียวมาสองห่อด้วยซ้ำไปกินหมดเลยนะฮะ อีกอันนึงคือถ้าใครเป็นแฟนละคร ที่ผ่านไปนะครับกลิ่นกาสลองแล้วเจอฉากที่มีประโยคเด็ด ที่บอกว่าน้องไข่กินแกงหอยนะครับ พอพอพอได้ยินคำนี้ขึ้นมาเนี่ยประโยคนี้ขึ้นมาผมนึกถึงแกงหอยทางภาคเหนือเลยนะฮะแล้วร้านใบบัวนี่ทำได้เหมือน เป็น authentic มาก original มากเลยนะครับที่ร้านใบบัวมีแกงหอยสูตรของทางเหนือให้ลองชิมตัวน้ำแกงเป็นสีใสไม่ใส่กะทิแบบแกงคั่วหอยขมทั่วไปนะฮะรสออกเค็มนิดๆเผ็ดเผ็ดเล็กน้อยวิธีกินก็คือดูดดูดตัวหอยนั่นแหละหรือไม่ก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มตัวหอยออกมา ทีนี้เนี่ยอันนี้คือเมนู ที่ถือว่าเป็นมีความพิเศษในสี่สิบเมนูที่ทางร้านอาหารเหนือใบบัวเนี่ยเขานำมานะครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอื่นๆซึ่ง อันหนึ่งเนี่ยผมพลาดไม่ได้เลยที่ต้องไปไปไปรับประทานนะครับคือแกงกระด้าง แกงกระด้างนี่คือเป็นแกงทางเหนือซึ่งเขาเอาเครื่องแกงไปผสมกับ ไขมันหมูนะฮะเสร็จแล้วเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นพอใส่ตู้เย็นปุ๊บออกมามันจะเหมือนกับเป็นเยลลี่นะครับซึ่งจะมีทั้งเอ็นหมูมันหมูมีรวมถึงเครื่องแกงต่างๆที่ปนอยู่ในนั้นเราเอาออกมากินมันจะเหมือนลักษณะเหมือนเยลลี่ต้องตัดนะฮะแล้วมันจะเป็นก้อนนะต้องกินใน ทิ้งไว้นานถ้าถูกอากาศร้อนมันก็จะละลาย อันนี้คือเมนูที่ผมชอบมาก มีข้าวกังจิ้นข้าวเงี้ยวนะครับ ข้าวที่ไปคลุกกับเลือดวัวนะฮะ อันนี้ก็อร่อย น้ำพริกหนุ่มผักเคียงแกงอ่อม แกงไก่ข้าวเหลืองที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ถ้าของทอดก็จะมี ไส้อั่วทอดสามหมูสามชั้นทอดและอื่นๆอีกมากมายเต็มบรรยายไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น ร้านอาหารที่ทำให้ผมนึกถึง บรรยากาศของบ้านคุณแม่ที่เชียงราย นะครับ แล้วก็นึกถึงอาหารรสชาติแบบเชียงตุง อาหารเหนือแท้ๆ ผมก็เลยวันนี้เลยอยากจะบอกท่านผู้ฟังทุกท่านถ้าถ้าไม่เคย กินอาหารเหนือจริงๆที่เป็นอาหารเหนือแบบว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรนะครับ ให้มาที่ร้านนี้เลยนะครับ อยู่ในซอยเอ่อ ทางทางถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตรงขึ้นมาแล้วก็ถึงแยกห้วยขวางเข้าซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้านะครับ ร้านเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งปิด สี่ทุ่ม แต่ต้องไปเร็วนิดนึงนะฮะ อาหารมันจะหมดเร็วมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเวลาที่นึกถึงอาหารเหนือ ผมนึกถึงบรรยากาศ ที่ไปหยุด แพและนอนค้างพักค้างคืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกก ไฟไม่มีต้องก่อกองไฟเอา และเราก็นั่งอยู่บนแพ เอาอาหารใส่ใบตองมาล้อมวงกินกันท่ามกลางญาติญาติบรรยากาศอย่างนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ มันมีความสงบ มันมีความ รู้สึกอิ่มใจ มันสัมผัสกับธรรมชาติแบบเต็มๆนะครับ มีไอดินกลิ่นป่าและเสียงน้ำใน ลำน้ำกกที่ไหล ผ่าน เอ่อหน้าแพของเราแล้วก็เป็นเสียงที่ ทำให้เกิดความชื่นใจ ผมบรรยายแบบนั้นเนี่ยเคล้ากับอาหารที่รับประทานผมทุกครั้งทำให้ผมนึกถึงข้อความใน หนังสือสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้อความที่ปลอบใจผมเสมอถึงเรื่องของการพักสงบ ในช่วงเวลาที่ เราเหนื่อยกับชีวิต ในข้อความในสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม บอกไว้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงบนทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปยังทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่า หุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ ผู้เขียนสดุดีบทนี้คือดาวิดซึ่งเป็นถ้าทูลผู้ฟังรู้จักกับรู้จักกับเรื่องราวในพระคัมภีร์นะฮะ ดาวิดกับโกลิอาทที่ดาวิดเป็นแค่เด็ก คนตัวเล็กๆแต่ใช้แค่สลิง แล้วก็หินก้อนเดียวสามารถฆ่ายักษ์โกไลอัทได้ ดาวิดเป็นผู้ที่ เขียนสดุดีบทนี้และยืนยันว่าพระเจ้าทรงนำและเลี้ยงดูชี้ทาง ปกป้องเขา พระเจ้าให้ ดาวิดนอนลงและพักสงบบนทุ่งหญ้าเขียวสดริมน้ำแดนสงบ ในข้อสามที่เมื่อสักครู่ผมอ่าน นะครับ บอกว่าพระเจ้าคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า ชอบตรงนี้มากๆนะครับชอบคำว่า restore นะฮะซึ่งหมายถึงเป็นการคืนชีวิตคืนความสดชื่น แต่บางเวอร์ชันใช้คำว่าคืนความสดชื่นให้กับจิตวิญญาณซึ่งนิยามคำว่าจิตจิตวิญญาณตรงนี้หมายถึง ส่วนประกอบของ ความสดชื่นทางอารมณ์และจิตใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าจิตวิญญาณของเรานำไปสู่ขั้นตอนของความรู้สึกในใจและการแสดงอารมณ์ นะฮะอ่านข้อความสดุดีข้างบนทีไรแล้วผมรู้สึกว่าเป็นคำสัญญาที่พิเศษจากพระเจ้าที่ให้เราในการที่จะคืนความสุขสงบในจิตใจให้กับผม ผมไปเปิดในพจนานุกรมมันเป็นคำที่สร้างพลังบวกทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความหมายว่านำคืนกลับมา นำคืนกลับมาสู่สภาพเดิมเป็นการชดเชย การกลับสู่ความสดชื่นหรือคำว่า refresh เมื่อดาวิดพูดว่าพระเจ้าคืนจิตวิญญาณใหม่ให้กับชีวิตผมเชื่อว่าเขาหมายถึงว่าพระเจ้าจะคืนจิตใจใหม่ให้กับเราจากการที่เราทำผิดพลาดในการตัดสินใจดำเนินชีวิต ที่เดินทางผิดจากแผนการที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เราตั้งแต่ต้น และพระเจ้าก็ได้นำเรากลับมาสู่ ทางเดิมของพระองค์แล้วนำเราพัก ก่อนที่จะเดินต่อ ดังนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ผู้ฟังนะครับเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะนำแต่ละท่านให้ดำเนินชีวิตไปอย่างชอบธรรมและซื่อตรง ดำเนินชีวิตยืนหยัดกับพระเจ้าผมเชื่อว่าสิ่งที่ดาวิดต้องการจะสื่อ คงจะหมายถึงพระเจ้าจะนำเราแต่ละคนไปถึงจุดหมายของชีวิตที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด นั่นคือนำเรากลับมาสู่ทางที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ เพียงแค่ใจเรายอมมอบให้กับพระองค์พระเจ้าจะนำทางคุณโดยการนำหนทางการตัดสินใจการใช้ชีวิต ทำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านกลับคืนมา Reset Reboot Refresh ชีวิตให้เติมเต็มสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา อันนั้นคือความหมายของริมน้ำแดนสงบซึ่งผมได้ รับประสบการณ์ตรงนี้มา อย่างมากมายแล้วก็ทุกครั้งที่เดินทางไปยังเชียงราย นะครับเดินทางไปยังภาคเหนือและได้มีโอกาสไปอยู่กับธรรมชาติ พระเจ้า นำท่าน และทรงนำให้ท่านทุกคนนอนที่ริมน้ำ พักสงบ นะครับเพียงแต่คุณพึ่งพาพระองค์ เพราะฉะนั้นพอดแคสต์ Food for the Soul ใน อี พี นี้ ก็จะฝากร้านอาหารเหนือใบบัวไว้ นะครับถ้าทุกท่านอยากจะไปลองอาหารเหนือที่เป็น พื้นเมืองจริงๆลองไปที่ร้านใบบัวที่ตามที่ผมได้บอกพิกัดเอาไว้หรือว่าไป search ใน Google หรือใน Facebook ก็จะเจอง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ลอง เอ่อสักครั้งหนึ่ง หอบอาหารเหนือไปนั่งปิกนิกนะฮะริมน้ำปิงก็ได้ริมน้ำกกก็ได้หรือบนภูเขาสักที่นะฮะใน ในภาคเหนือ แล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและความเข้ากันของมื้ออาหารนั้นกับธรรมชาติรอบข้าง สำหรับพอดแคสต์ Food for the Soul อี พี ที่สามในครั้งนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะ มีความสดชื่นและพักสงบท่ามกลางสถานการณ์ยากลำบากที่ยังไม่จบสิ้นผมเชื่อว่ามันพระเจ้าได้เตรียม ที่ไว้ให้กับท่านเพียงแต่ท่านหันมามองพระองค์หรือไม่สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านขอบคุณนะครับ
Food for the soul.